เจ้าบอกว่าอาศัยเรือข้ามฝั่ง
โอ้ย
อาศัยเรือข้ามฝั่ง
เรือคืออะไรครับเรือคืออะไร
เรือคืออะไร
เรือก็คือร่างกายเนี่ยอุปมาเนี่ย
ไม่ใช่ครับผิดครับผิดหลักคำสอน
มันจะผิดยังไงก็อาศัยเรือ
เรือคือพระธรรมคำสั่งสอนครับเราอาศัยหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ข้ามฝั่งเรียกว่าพระธรรม
ก็เนี่ยมันโง่มันไม่รู้ความหมายคำว่าธรรมะ เอาธรรมะคืออะไร
ผมขออนุญาตอธิบายนิดเดียวครับนิดเดียว
ธรรมะคืออะไรตอบมา
สั้นๆเดี๋ยวผมจะไม่พูดแล้วครับ
เดี๋ยวอาจารย์ขาอย่าไปไหว้ให้เสียมือเลยค่ะ
เดี๋ยวผมต้องไปแล้วเดี๋ยวผมขอพูดตรงนี้สั้นๆประเด็นนิดเดียวครับพระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อเธอเห็นแล้วว่าฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งที่มีโทษภัยมีอันตรายต่อเธออย่างยิ่งทำให้เธอเดินสู่ความตายได้พระองค์เลยบอกว่าเราเนี่ยไปขวนขวายโดยการไปเอาไม้กิ่งไม้ใบไม้เนี่ยมาผูกเป็นแพแล้วล่องเรือข้ามฝั่งไปในฝั่งที่ปลอดภัยคือฝั่งที่ปลอดภัยคือฝั่งที่ตรงข้ามนั่นคือฝั่งแห่งนิพพาน
ครับ
การหิ้วเรือไปเนี่ยเรือคืออะไรเรือเปรียบเหมือนพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ที่เราเนี่ยเดินตามพระองค์จึงบอกว่าให้เราพึ่งตนและพึ่งธรรมะของพระองค์ล่องเรือนี้ไปข้ามแม่น้ำนี้ไปเพื่อไปอยู่ฝั่งที่ปลอดภัยเมื่อสู่ฝั่งที่ปลอดภัยแล้วเราจำเป็นต้องเอาเรือนี้ไปด้วยไหมไม่จำเป็นทิ้งไว้ไม่ต้องแบกเรือไปด้วยนั่นเรียกว่าทิ้งธรรมแล้วหมดสิ้นทึ่งตัวตนไม่เหลืออะไรแม้แต่ขอพระธรรมพระธรรมคำสั่งสอนก็หมดเพราะอะไรบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วธรรมมันฝังในใจแล้วดังนั้นเรือจึงหมายถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ไม่ใช่ร่างกายเพราะร่างกายนี้ตายจากชาตินี้ก็ไปก่อเอาชาติใหม่ตายจากชาติใหม่ก็ไปก่อเอาชาติใหม่อีกร่างกายมันเป็นของไม่เที่ยงแต่ธรรมะของพระองค์เป็นของที่เดินไปสู่การบรรลุธรรมหรือการหลุดพ้นนั่นคือเรือในการข้ามนาวานี้คือนาวาแห่งการเกิดการแก่การเจ็บการตาย นี่คือความหมายของเรือครับ
นี่ท่านจะสาธุนะท่านจะเผลอสาธุไม่ได้เลยนะ
โง่อีกปะล่ะ
ไม่ใช่ท่านสาธุอย่างนี้นะ
ก็เขาไม่เข้าใจความหมายคำว่าธรรม
ก็นี่เขาตอบ